นี่ครับพี่น้องครับ คั่วจีนครับคั่วจีน คั่วจีนสูตรพริกดิบครับ เรียบร้อย นี่ลาบป่าครับลาบป่าสร้อย ลาบป่าสร้อยมีเสลียงกับให้น้อยนะครับ นี่ครับกับของครับพี่น้อง กับของ มาเด้อครับพี่น้องครับกินข้าวแลงด้วยกันครับ ข้าวแลงข้าวมื้อเย็นนะครับ มาเด้อครับพี่น้องครับลาบป่าครับนี่ลาบป่าไส้พี่น้อง ผมเลยครับอืมอืม อ๋อครับ ลาบป่าซันตึมะ ไอ้ที่ป่าไปไหนมาครับ ก็เสลียม พริกลาบน้อย นี่ครับพี่น้อง ข้นๆเหนียวๆเลย อืม ก็กิน อืมก็กินเลยสู้หลับเปล่าแล้ว มาแล้วครับพี่น้องครับ ลาบป่าของผมครับ ต้องลอง ชีลาว อืมน่าเลยครับ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้แป๊บกับคลิปสั้นๆนะครับครับเมนูตอนเย็น มีคั่วจิ้นนะครับคั่วแห้งจิ้นกับลาบป่าครับเรื่องลาบป่ามากถูกใจครับผมปิดเลยเอาละครับเดี๋ยวแป๊บกันในคลิปเมนูต่อไปครับคลิปนี้ขอบคุณครับ